โอ้ยวันนี้เบื่อหน้าเบื่อชิบหายเลยไม่รู้จะไปลงอะไรดีลงดัน10ชาติกว่าจะขึ้นเวลหนึ่ง
ไปพีพีกันดีไหม
อ้าวเออก็น่าสนใจดีนะเออว่าแต่นายเป็นใครอ่ะ
ผมคือ ใครวะ
คือ คือเอ้า <laughs> คือชื่อตัวเองยังจำไม่ได้รู้ชื่อมึงแล้วป่ะเนี่ยฮะเออโอเคไป PVP อ่ะโอเค โอเคเดี๋ยวไปรอโคลอสเซียมนะ อืม
โอเค
ตามมาแหละ
You ready? Let's go! Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like
โอเคมาถึงโคลอสเซียมสักทีนะ พร้อมหรือยัง เฮ้ยนายพร้อมหรือยัง
โอเค พร้อมแล้ว
โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวถอดของแป๊บ
ไป
<laughs> ใส่แค่นี้พอเดี๋ยวกูจะโป๊แล้วนะฮะอืม
ส่วนผมจะไม่ถอดนะครับเพราะว่าต้องการให้สเต็งยังอยู่
อ๋อโอเคอ่ะแล้วแต่คุณดิฮะเออ
ตอนนี้ผมสเต็ง6,800นะครับช็อตคุณ
ครับ
นะครับ
คือเล่นเปิดเอ้ยปิดของเนี่ยปิดของคือมันก็ไม่มีผลอะไรกับของอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็ถอดหมดเลยเนี่ยโป๊เลยเหลือแค่เนี้ย เหลือแค่บ็อกเซอร์ตัวหนึ่งฮะ บ็อกเซอร์ตัวหนึ่งนะแล้วคุณก็
อืม
รู้สึก ใส่อะไรเขาเนี่ย <laughs> หน้าคนเนี่ยมีหน้าคนอยู่บนหัวคุณเลยฮะ
อ่าฮะ
เออเออรู้สึกจะเออนะฮะอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปสร้างห้องรอแล้วนะฮะโอเค
โอเค
ครับ แน่นอนครับคง
แน่นอน
ครับ โหมดอะไรดีฮะโหมดราวดีกว่าไหม
เอาไหมล่ะ
เราคนไทยไปเล่นโหมดลาวทำไมฮะ ไม่มีโหมดไทยให้เลือกฮะ <laughs> ถุย ครับอ่ะโหมดลาวก็ลาวฮะกี่รอบดี
ห้ารอบไหม
เออโอเคครับห้ารอบโอเค item ไม่เปิดนะฮะเข้าช้าไม่เอาฮะเอาเล่นกันสองคน แสดงเลือดโอเคครับ รหัสห้องก็ครับตามนั้นฮะโอเคสร้างแล้ว แล้วทำไมชื่อห้องกูถึงไม่แก้ฮะ
เออ
โอเคครับชื่อห้อง ห้องเลข984นะฮะ
984
984ชื่อ DCG ฮะ รหัส2539ปีเกิดกูเนี่ยแหละนะฮะ
อือหือ แป๊บนึง รหัสอะไรนะ
2539เนี่ยปีเกิดเนี่ยแหละ โอเค เอ๊ะใครวะมันเข้าห้องมาเนี่ย กูไม่ได้บอกรหัสปะนะ อ้าว กดพร้อมซะด้วย อ่ะ โอเค นะ 5 4 3
คือจะขอ ว่า ไอ้โซ่เก่ง
เราเก่งไม่ไรฮะเจอขวานเดี๋ยวก็เดี้ยงแล้วฮะ
ครับคุณระวังคอยบินนะครับ
อะไรเนี่ยนะฮะ
คืออย่าให้ผมอวตารแล้วกันนะครับคุณ
กูไม่ให้อวตารกูเล่น SB ฮะคุณผู้ชม คุณ HolyShield คุณสับสนอะไรหรือเปล่าฮะ
เปล่าแค่บอกไปงั้นแหละ
อ๋อเลย อย่าให้กูแบทเทิลฮาวแล้วกันนะฮะ เอาย่าง เอาย่างฮะ เอาย่างฮะ
อ่า
เราต้องคำนับตามภาษาคนเล่น PVP ด้วยกันนะฮะ ตะเบะหนึ่งที โอเค เอาหวัดดีหวัดดี โอเค โตไวๆลูก โอเคนะ ใครจะเปิดก่อนนะ เฮ้ย อย่าพึ่งดิ โอ้โห อีนี่ ไม่ทันไรเอาแล้วเลย ไอ้นี่มันเล่นทีเผลอเยอะแล้วนะ โอ้โห เฮ้ย ชักกระตุกแล้วว่ะนะฮะ SB แม่งดีจัด โอ้โห เอา โอ้โห กระตุกจังนะฮะ โอ้โห
อืม
คือ จะโหดไปไหนฮะ คุณเล่นค้อนไม่เก่ง แต่เล่นขวานเก่งนะฮะ อือ อือ กูเอาบ้างละ ตูเอาบ้างละ ตูเอาบ้างละนะฮะ ค้อนบิน ค้อนบินคุณไปไหนอะฮะ
ว้าวครับ
ว่าวเหรอฮะ โอเคครับ กูไม่ว่าวฮะ ตูไม่ว่าวฮะ โอเค อือ อิมแพคเวฟไม่รู้จะใช้ทำไม <laughs> เออ คุณพร้อมตายหรือยังครับคุณ HolyShield ฮะ Electric Smite ที่อื่นดิฮะ อย่ามา Electric ตรงนี้ฮะ
เพื่อโดดว่าว
<laughs> โอ้ย ดีจัง โอ้โห Holy Cross คุณนี่ใหญ่กินที่จริงๆนะฮะ
ครับกินที่ครับ
ไปไหนอะฮะ punishing ไม่โดนด้วยฮะ ตัวนี้เก่งจริงๆ เล่น เล่นโซ่ เล่นโซ่ไม่เก่งคุณเลยเล่นคอนใช่ไหม
เออ
อุ้ย อะไร โอ้โห Electric Smite คุณนี่จะเกินไปแล้วนะฮะ ไม่ให้เกียรติเจ้าของ channel เลยนะ โอ้ย โอ้โห อะไร อะไรฮะ อะไรฮะ โอ้โห คือไฟฟ้าคุณนี่แบบกี่โวลต์ฮะ
ก็บ้านผลิตใช่ไหม
ตู กลัวไฟดูดตายอะฮะ
บ้านผลิตไฟฟ้า
เออลอยไปเลย จะบอกว่าไฟยิงกวาบเวลเดียวฮะ มันไม่ได้ใช้ห่ำอะไรเลยฮะ จริงๆ
เอากดผิด
อุ้ย อุ้ย อะไร อะไร อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยว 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 โอ้ย ค้อนบินมาอีกแล้ว Holy Cross ทำไม เอ้ยตายไหมตายไหม โอ้โห เดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้โห อะไรโอ้โหตายแล้วเฮ้ยใครตายก่อนกันใครตายก่อนกัน โอ้ย คือ อีกนิดเดียว ผมเอ้ย รอบแรกโอเคครับรอบแรกผมแพ้ครับโอ้โห ตายปุ๊บแม่งหิวเลยโอ้โห คือ เมื่อกี้บอกว่า คุณอาจจะแพ้ผมได้ <laughs> แล้วเมื่อกี้ใครแพ้ฮะรอบแรกโอ้โหมาถึงก็เตะผมเลยนะฮะ อ่ะโอเค คุณทุบใส่ใครฮะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> อืออืออือเอ้ยเอาเดี๋ยวดิโอ้โหใจร้อนไปไหนใจร้อนใจร้อนไปไหนเดี๋ยวอย่าพึ่ง ไปไหนฮะไปไหนฮะอยู่นี่ฮะ อือ
เฮืออะเฮือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกขึ้นมาโอ้โห บนแคสตัวว่าวเลย โฮลีคอร์สอีกเออดี ไปไหนฮะ ชิวชาร์จไม่โดนฮะไปฝึกมาใหม่
เฮืออะเฮือ
อืออืออือ อือ อือ อือสเต็ปตูไม่เหมือนเดิมแล้วนะสเต็ปตูไม่เหมือนเดิมแล้วนะเล่นบ่อยนะ แต่ความจริงคือเพิ่งกลับมาเล่น โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโรลลิ่งตูไม่ว่าวโรลลิ่งตูไม่ว่าว ไม่โดนว่ะ อะไรลิงบอมโดนอยู่ฮะ
อู้ช็อตไว้
ไม่ต้องมาสายฟ้าเลยฮะเออคือ โล่คุณอะโล่คุณอะ <laughs> เออเอาดับได้อีกนะฮะ
ไง
เออโอเค ดูเหมือนรอบนี้จะรู้ผลแล้วนะฮะ
อะไรก็
เอออะไรฮะเออ โอ้โหชิวชาร์จคุณนี่แบบว่าใช้ได้ ใช้ได้สำหรับคนอื่นเนี่ย โอ้โหค้อนบินมาอีกแล้ว อะไร อะไรครับอะไรครับ
เฮือ
เอาโอ้โหไม่น่าไปใกล้เลยกู ล้างสิฮะจะเหลือเลย ไปไหนครับไปไหนฮะกูจะอยู่นี่ฮะเอาโอ้โหตายแล้ว ดูอยู่นี่ครับ โอ้โหอุ้ยลอยลอยลอยอือหือลอยลอย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมแหลกแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรฮะ
เฮ้ย
<laughs> ก็ยังหนีไม่พ้นตูละฮะ อ้าว เอาคืนแล้ว 1-1 ชาติไหนจะจบฮะ โอ้ย เป็นการ PVP ที่เหนื่อยสัตว์เลย <laughs> เหนื่อยไหม คุณเป็นไงบ้างฮะ
เหนื่อยสัสๆ
เออ ต่างคนต่างเหนื่อยเลยฮะ เนี่ย เอาโดนอีกแก โอ้โห ทำไมคุณต้องเปิดผมทุกทีเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหลุดหลุด คอมโบหลุด โอ้โห ไม่ ไม่ ฉันบินได้ ฉันบินได้ โอ้ย Electric Smite โดน โดน Smite โดน Smite เลย นี่แน่ โอ้โห Rolling ว่าวซะแล้ว Holy Cross ใส่ตัวอีก ครบเลยนะ ครบเลยนะ เป็นไงอ่ะ เป็นไง ครบเลยอ่ะ ครบเลย โถ ถอยมาแป๊บ อุ้ย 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 อะไร อะไร อะไรฮะ อะไรฮะ อุ้ย Electric Smite โอ้โห สุดยอด อ่ะ ใส่มาให้หมด เพราะ ใส่มาให้หมด เพราะตูจะล้างทีเดียว เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ เอาเข้าไป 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 เอาเข้าไป
เยอะเยอะ
เออ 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 เอา เออ เอา มีโดนอีก เอา ตายแล้ว เอา เผลอ battle เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษที โทษที เผลอ battle ไป โอ้
ตุกลบ
ลืมเอา skill นี้ออก ลืมเอา skill นี้ออกจากช่อง กาวิตี้ ไม่รู้จะใช้ทำไมแรงก็ไม่แรง อุ้ย โอ้ ช็อต เอา ช็อต ช็อต เอา ช็อต เอา ตายเลย <laughs> ครับ ไม่เป็นไร ถือว่า ผมเผลอกดไปนะฮะ
อืมออกโชว์
<laughs> เอา skill ออกแป๊บนะฮะ กลัวผิดพลาดแบบเมื่อกี้อีก โอเค
บาย
ulti ออกด้วยก็ดี โอเค ออกแล้วฮะ โอเค เหลือแต่ skill ที่ไม่ใช่ SB แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะ กดไม่กดผิดแน่นอน กดไม่ผิดแน่นอน โอเค ไปไหนแล้วฮะ อู้ คอนบินมาอีกแล้ว โอ้โห ตอนสำคัญทุกที ตอนสำคัญทุกที เอา เดี๋ยว กดอะไรเนี่ย เออ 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 เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
<laughs> ตัวโหดแล้วตอนนี้ <laughs> เอ้าทำไมไม่ลุกล่ะฮะ
เอิ่มกูดาว
ทำไมไม่ลุกล่ะ ให้คือให้จะให้ผมเล่นอีกนานไหมฮะ ทำไมรอบนี้ดูคุณแบบ ทำไมเลือดน้อยกว่าผมอะฮะ เอ้าอย่าเพิ่งสมัยดิฮะ เอ้าแล้วค้อนจะบินมาทำไมเอ้านั่นโอ้โห อ่ะโอเคครับโอ้โหยังจะโดนยังจะโดนยังจะโดน เอ้าโอ้โหโดนได้ไงเดี๋ยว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  เอ้าโอ้โหค้อนบิน นาน <laughs> 2-2แล้วฮะโอ้
สูสีกันครับรอบนี้ อย่าได้ใช้กระบองนะครับ
เอาเฮ้ยมันต้องเล่นจริงจังดิเฮ้ย
เออจะ
คือ กะว่าไม่ให้ยาวฮะกลายเป็นว่าสูสีกันซะงั้นนะฮะเอาต่างคนต่างหลบได้
ซื้อกระบอง
<laughs> รู้สึกคุณนี่ ชอบใช้ทุบรถดิฟจังเลยนะฮะ ถ้าผมเอากามาเล่นคุณนี่ ฟันรถดิฟไม่เหลือแล้วนะฮะ
เดี๋ยววันที่13ได้เจอกันแน่
ครับ วันที่23วันที่13มีอะไรฮะ
แอสซัสซินเข้าครับ
อ๋อแอสซัสซินเข้าก็ตอนนั้นก็คงไม่เล่นแล้วฮะเออ เรื่องมหาลัยมันค้ำกระบาลกูอยู่นะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ม.6แล้วมันต้องแบบเอออะไรอย่างเงี้ย คือเวลา cast เอาร้านนี่คือยังไม่มีเลยนะฮะตอนนี้แคสอยู่2เกม
เอื้อ
<laughs> เหมือน combo คุณจะแตกแล้วนะฮะ
คือกะไม่ให้ลุกเลยใช่ไหมครับ
เออ <laughs> ไม่รู้ฮะคุณเล่นตาม step ตัวฮะ สมัยไปไหนฮะ เอาอย่าเพิ่งช็อตซิโอ้คือไม่ถูกกับไฟฟ้าฮะ ยิงเรียนฟิสิกส์เรื่องไฟฟ้าด้วยนี่ไม่เข้าหัวเลยฮะจริงๆ เอออ่ะเอาเข้าไป เล่นเล่นกันมั่วแล้วฮะตอนนี้ คุณแล้วทำไมคุณไม่เข้ามาหาผมอะฮะ เอาง่วงเลย ง่วงเลย
อ่ะ
<laughs> เอาเอาเป็นไร เอาง่วงไม่บอก
ง่วง มาก
<laughs> ง่วงไม่บอก <laughs> เอ้ยแล้วเออ เออ3-2แล้ววะเฮ้ย เป็นไปได้ยังไงฮะ
ก็เป็นไปได้นะครับ
ก็ยังเป็นไปได้ตัวอะไรอะคือ เอาเออเออรอบนี้เล่นรอบนี้เล่นตูซะแล้วนะฮะสงสัยเจ็บแค้นมานาน รู้สึกตัววับวับหน่อยหนึ่งด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเน็ตใครนะฮะ
เออ
เน็ตใครก็ได้ที่ไม่ใช่เน็ตตัวฮะ เพราะเน็ตตัว ไม่เคยขาดขนาดนี้ อุ้ย อู้ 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 หลุด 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 เอาลอย อย่าพึ่งสมัยดิฮะ โอ้โห มาถึงมันสมัยเลย เอา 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เอา หลุด เอา ตาย ตาย เอา ตาย ช็อต กระตุก กระชัก กระตง กระตุก อ่ะ ชักหมดเลย เอา ไม่โดนอีก ตายดีแล้ว โอเค โอ้โห ลดดิฟผมอีกแล้วอะ ลดดิฟอีกแล้วอะฮะ สตอมนี่แก้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะคุณผู้ชม สำหรับมือเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่ก็ ไปไหนฮะ อือ อะไรฮะ โอ้โห คือ ใช้อะไรไม่โดนเลยฮะตอนนี้ ล้างแล้วก็ยังมีอยู่นะฮะ เหมือนล้างไปนี่เหมือนไม่ได้ล้าง อุ้ย ตายแล้ว เฮ้ย อย่าพึ่ง โอ้โห สมัย สมัย หลบได้ สมัย หลบได้ ใครจะชนะวะ รอบนี้ นะฮะ จากที่ผม PVP ร่วมกับเขาเนี่ย ทำให้ผมรู้อย่างหนึ่งว่า เขาเป็นคนที่พูดน้อยมากครับ เท่า คือครึ่งคลิปนี่คือเหมือนตูพูดอยู่คนเดียวอะครับคุณผู้ชม หรือว่าเวลาเขาโดนแบบยำมากๆแล้วเขาจะเงียบอะ อู้ย โอ้โห นี่ก็ปล่อยจังเลยครับ ปล่อยไฟฟ้าเป็นปลาไหลไฟฟ้าป่ะฮะ
บ้านผลิตไฟฟ้าครับ
เอา ไฟช็อตตายอะ ไฟช็อตตาย ตายแบบอนาถมาก โอ้ ตาย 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 ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ
คือ
ระบบอะไรก็ไม่รู้
ว่า Battle House สำหรับเบอร์นะ FB นะตอนนี้คือไม่แบนนะครับ
คือ ประเด็นคือดู Battle House ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า skill ออกไปแล้วฮะ เมื่อกี้ตัวเล่นแบบพื้นฐานมาฮะ วิ่งเข้าไปเตะๆแล้วก็ <laughs> ถีบเข้ากำแพง skill ไม่มีอะไรเลยจริงๆ เอ้า โอ้โห
เอาไว้
อะไรฮะ ผมอยู่ตรงนี้ฮะ
เมาล็อกครับ
ตัวแหลกแปลกๆนะฮะเนี่ย เอ้า ซะงั้น <laughs> สมัยคุณว่าวอะฮะ เออ ดีจัง ชิวชาร์จไปไหนฮะ โอ้โห
ชิวชาร์จมาเพื่อโฮลี่คอร์ครับ
อ๋อครับ Holy Cross นั่นเอง เป็นกลยุทธ์แบบหนึ่งของครูเซดนะครับ แต่เมอร์เขาก็มีกลยุทธ์ของเขานะฮะ โดยการทำอย่างนี้ทำไมเพื่ออะไรยังไง ไม่โดนนะฮะ สมัยตูก็ไม่โดนเหมือนกันฮะ เออ โดนโบนโบนไปนะฮะ โอเคครับ สเต็ปตูมาแล้วครับ สเต็ปกูมาแล้วครับ โอ้โห เอาเข้าไปดิ เอาเข้าไปดิ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่รอดแน่ๆ ใครกันแน่ที่ไม่รอด ว้าวอีกแล้ว เอา นั่น นี่แน่ คือคุณต้องการอะไรจากผมฮะ อู้ โอ้โห อะไรฮะ เอา <laughs> สังหัน เอ้ย เป็นไงครับ กลิ่นปากผมใช้ได้ไหม
ขอบัฟเลย
เมื่อกี้ผมเห็นคุณไอรอนวิวฮะ
สะท้อนแม่งเลย
สังงั้น เฮ้ย ทำไมเล่นเงี้ย
มันไม่ใช่ skill ป้องกันครับ
อ๋อเลย อ๋อนะ เล่นอย่างนี้นะฮะ เล่นอย่างนี้นะฮะ เออครับ เอาเดี๋ยวฮะ จะเอาเหรอฮะ เออเนี่ยสะใจฮะ <laughs> เหมือนว่าบัฟเมื่อกี้ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยนะฮะ
แล้วก็สะท้อนคืนไปนิดหน่อยครับ
เออนิดหน่อยฮะ แต่ผมก็ชนะ เออผมอีกแต้มเดียวนะฮะผมไม่ให้คุณได้4หรอกฮะ
เลือดคุณอย่าเหลือหนึ่งนะครับ เพราะไม่งั้นคุณจะ
เออ ผมไม่ไฮแลนเดอร์ครับ ผมเอาไฮแลนเดอร์ออกแล้วฮะ เนี่ยฮะ เอาออกเมื่อกี้ฮะ โพโวกผมทำไมฮะ กวักมือเรียก กวักมือเรียกผมเข้าไปฮะเมื่อกี้
คือ
อะไรฮะ
คุณครับ
ไม่ทราบว่าคุณจะโพโวกผมทำไมฮะ อะไรฮะ Holy Cross ไป Holy Cross ไกลๆเลยฮะ <laughs> คุณนี่เข้าใจเล่นดีนะฮะ กลยุทธ์คุณนี่ใช้ได้ฮะ แต่ผมก็ซ้อนแผนอยู่นะฮะ
เอ้ย
เออ อย่างเงี้ยฮะ
รู้สึกลื่นแปลก
อย่างงี้ฮะ อย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยฮะ เนี่ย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 โดนปั่นอยู่เนี่ย เอา
ลื่นแล้วครับลื่นลื่น
เอาเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง มาถึงมันก็เอาเลยโอ้โหแบบ นั่นไง Holy Cross อีกแล้วเออ นั่นแล้วก็ตีลอยไป อะไรฮะอะไรฮะโอ้โห เดี๋ยวอย่าเพิ่งฮะ
ตอนนี้ลื่น
<laughs> เอาโลคุณ air block ได้เหรอ คุณ air block ได้คุณได้เปรียบอะ เอาโอ้โห Holy Cross นั่น นั่นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเขามาแล้วฮะเขามาแล้วฮะนี่ครับ HolyShield ตัวจริงต้องอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ไงฮะเออ อะไรฮะว้าวแล้วฮะ ว้าวแล้วฮะ อะไรฮะ Holy Cross ก็ไม่โดนเลยฮะ อย่าให้ผมเอาจริงนะครับบอกแล้วครับ นี่ไงฮะ อุ้ยหลุด โอ้ยไฟฟ้าดูด เออพร้อมกัน นั่นกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ถ้าจะเล่นอย่างนี้ถ้าจะเล่นกันอย่างนี้ นั่นนั่นไงเขามาแล้วเขามาแล้ว เขามาแล้วครับเขามาแล้วครับคุณ HolyShield ครับคุณ HolyShield ฮะ มาแล้วครับเขามาแล้วครับ เขามาแล้วครับ นี่ไงฮะ เออเป็นไงครับ
สงสัยต้องไป
<laughs> เป็นไงครับ นี่เอาจริงแล้วใช่ไหมครับ
จัดรอบสองไหม
<laughs> เออผมเกรงว่าคลิปจะยาวเกินไปนะฮะ
อ่ามา
ก็เอาไว้รอบหน้าคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ อันนี้พอเซิร์ฟนี่เซิร์ฟนะฮะ
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนอาวุธก่อน
<laughs> ครับก็ครับ นี่คือการ PVP ระหว่างผม ShockHunter กับ HolyShield <laughs> เจ้าแห่งพระนะครับ
ไม่ใช่ไม่เชิงครับ
ไม่เชิงเจ้าแห่งพระเขาเล่นทุกตัวรู้สึกที่เขาเล่าให้ผมฟังนี่เขาเก่ง Assassin นะฮะ ซึ่ง Assassin แม่งเข้าไทยวันที่เท่าไหร่นะฮะ
ลิปเปิล 13
10อ๋อ13 กรกฎาคม
ซึ่งสติงเข้า3แต่น้อง
<laughs> มันผ่านมาแล้วนี่นะ <laughs> โอเคครับ สำหรับตอนนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ มาพบกับผมกับ HolyShield คลิปหน้าสำหรับตอนนี้ครับ บ๊ายบาย
สวัสดีนะ
ครับ